จากวันนั้น จนวันนี้ ที่มุ่งมั่น เดินสู่ฝันหาเส้นทางความก้าวหน้า ใส่ความเชื่อความทุ่มเทและศรัทธา แม้บางคราเจอปัญหา ไม่เคยหวั่น มีบางครั้งหมดหวังสิ้นกำลังใจ ไม่หวั่นไหว จะไปให้ถึงฝั่งฝัน เพื่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ต้องถึงสักวัน จับมือกันมุ่งสู่ฝันของนักสู้ ยูริโก้คือเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ จากนี้ไป จะฝึกฝน เร่งเรียนรู้ GPS คือระบบ ทำให้ดู สอนให้เราได้ยึดถือในสิ่ง ดีงาม จากวันนั้นจนวันนี้ ที่มุ่งมั่น ดังตะวันสาดส่องแสงอันแรงกล้า บนเส้นทางสุขนิยมสุขอุรา จับมือกันเพื่อไปคว้า ดวงดาวชื่อความสำเร็จ ยูริโก้คือเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ จากนี้ไป จะฝึกฝนเร่งเรียนรู้ GPS คือระบบ ทำให้ดู สอนให้เราได้ยึดถือในสิ่ง ดีงาม จากวันนั้น จนวันนี้ ที่มุ่งมั่น ดังตะวันสาดส่องแสงอันแรงกล้า บนเส้นทางสุขนิยมสุขอุรา จับมือกันเพื่อไปคว้า ดวงดาวชื่อความสำเร็จ ด้วยความสำเร็จ ด้วยความศรัทธา เส้นทางที่เราตามหา แบบสุขนิยม
ตั้งใจทำแล้วทำให้มันสุดๆนั่นแหละค่ะนี่คือตัวแต่มาวันนี้ การอบข้าวแคมป์วันนี้นะคะมันต่างกับที่อื่นหรือว่าที่เราเคยจัดมา ที่จัดมานั้นเราฟังแต่วิชาการแล้วก็มาฟังแต่รายได้ของเพื่อน ไม่เคยให้เราได้แสดงศักยภาพว่าอยู่บริษัทเดิมมา10 ปี ว่าไม่เคยได้ยืนบนเวทีทั้งที่ตัวเองทำสุดแรง เราไม่เคยว่าจะเขามองว่าเราเนี่ยคือเป็นคนสำคัญแต่เราจริงๆแล้วตรงนั้นเราไม่อยากได้แต่คือกำลังใจอะค่ะแต่มาตรงนี้ คือว่าสิ่งที่เราอยากจะเอาออกมาก็คือว่ามันคือตัวตนของเรา คือว่ามันได้ ตรงที่ว่านี่แหละคือตัวเราจริงๆที่ผ่านมานั้นเราหลอกตัวเองมาตลอด10 ปีว่าเราคือคนเก่งจริงๆแล้วเราเก่งเราไม่เก่งไม่สุดแต่วันนี้ยอมรับนะแคมป์วันนี้คือว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างความคิดเราได้กลับมาได้หมดเลยนี่คือตัวตนของเรานะคะและจะขอรับผิดชอบชีวิต ทีมงานที่ตามบัวมานะคะ ให้ตั้งเป้าหมาย ทุกคนก็มีความตั้งใจ ที่จะช่วยและผลักดันทุกคนเพราะตัวเองเอาประสบการณ์ของตัวเองมีเอาออกมาทั้งหมด ขอประกาศเลยว่าทีมงานของ ยูนิโก้นะไม่ว่า downline sideline บัวนี่แหละจะคือว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนี่แหละเพราะที่ผ่านมาบัวอยู่บริษัทอื่นบัวขาดกำลังใจตลอดไม่เคยมองเห็นเราเป็นคนสำคัญแต่ทุกคนนะมีศักยภาพเท่ากันขอให้เรารักกันและจริงใจต่อกันเสมอเพราะยูนิโก้ของเรานี้คือ ประกาศตัวเองเลยว่าถ้าทำยูริโก้ไม่ได้ก็ขอกลับไปตายซะดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะมันง่ายง่ายที่สุดแล้วให้กำไรเป็นเม็ดเงินให้เห็นจริงๆก็ คือว่า ตัวเองไม่ได้เก่งนะคะเข้ามา สมัครเมื่อวันที่ 25 มกราคมแล้ววันนี้แค่วันที่ 28 27 ใช่ไหมคะ ก็คือสิ้นเดือนนี้ก็ขึ้นตำแหน่งบินแล้วล่ะค่ะขอบคุณมาก
เคยไป ในงานของการประชุมหรือสัมมนาสร้างแรงบันดาลใจ แต่ไม่มีบริษัทไหนที่ฉันเคยไป แล้วสามารถดึงความชัดเจน กลั่นความชัดเจน เพราะดิฉันรู้ว่าตัวเองมีความสามารถ แต่มันไม่มีที่ไหนที่กลั่นออกมาได้ แต่คอร์สนี้สามารถที่กลั่นทำให้รู้สึกว่าเรามีความชัดเจนยิ่งขึ้น คอร์สนี้คือได้ความชัดเจนผ่านตัวเองเลย
ก็
ที่จริงแล้วพี่ยุก็เข้าแคมป์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะประทับใจตั้งแต่ครั้งแรก การทำงานเหมือนกันนะคะ พอเรากลับไปเนี่ยเรารู้เลยว่าเราเปลี่ยนชีวิตได้จริง เรามีไฟจากแคมป์ เราก็เลยอยากให้ทีมงาน มาแคมป์ให้เยอะที่สุด เราต้องทำให้ได้ ลบคำสบประมาทของญาติของพี่ของน้องของทุกคน ฉันก็เลยยกตัวเองที่แล้วกรุงเทพมาแค่2 คนปีนี้มา12 คน ถือว่าปีนี้ก็พัฒนาขึ้นมา ปีหน้า จะต้องมีทีมงานเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วอยากดึงทุกคนมาพัฒนาศักยภาพในงานแคมป์อยากให้ทุกคนมาอยากให้ทุกคนบอกต่อเราก็อยากบอกต่อว่ายังมีบริษัทอย่างนี้นะมีครอบครัวเล็กๆที่มันยังอบอุ่นสำหรับทุกคน ประทับใจมากๆค่ะปีนี้ขอบคุณค่ะ